สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของนางเอกหมอลำสำหรับยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นการอัปเดตจากยูกิออกมานั่นเองนะคะรวมทั้งนกพงศกรด้วยสำหรับครั้งนี้นะคะอย่างที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้เลยว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะก็ได้มีการแบบว่าร่วมทำบุญที่ผ่านมานะคะก็ถือได้ว่าเคยมีการร่วมทำบุญมาแล้วครั้งหนึ่งที่เหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะจะเป็นร่วมทำบุญนะคะสร้างศาลาการเปรียญนั่นเองนะคะตอนนั้นก็เรียกได้ว่ายอดทำบุญเนี่ยสูงมากๆเพราะว่าแฟนๆได้มีการมาร่วมทำบุญกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะก็ได้มีการแบบซื้อบัตรนะคะเข้ามารับชมทั้งวันเกิดของยูกิเพ็ญผกาเองนะคะรวมทั้งก็ได้มีการซื้อบัตรเข้ามารับชมคอนเสิร์ตของหมอลำเสียงอีสานด้วยนั่นเองนะคะในตอนนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้ร่วมทำบุญแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างล่าสุดเลยก็เหมือนว่าครั้งนี้นะคะจะเป็นการร่วมทำบุญนะคะสร้างเป็นโดมนะคะเพื่อทำกิจกรรมต่างๆนะคะของโรงเรียนนั่นเองนะคะก็เป็นโรงเรียนในชุมชนของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองในครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่ายอดทำบุญเนี่ยก็สูงเหมือนกันนะคะเพราะแฟนๆได้มีการมาร่วมทำบุญกันโดยครั้งนี้นะคะก็ได้จัดเป็นคอนเสิร์ตนะคะเป็นคอนเสิร์ตของนกพงศกรยูกิเพ็ญผกาแล้วก็ยังมีรถแห่ชื่อดังรวมทั้งศิลปินดังอย่างเนตรพรอำนาจนะคะที่มาร่วมแสดงในครั้งนี้แฟนๆก็ได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมกันผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิดหรือว่าก็ได้มีการไปชมที่งานด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้ร่วมทำบุญนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆกับการได้ร่วมทำบุญนั่นเองนะคะโดยครั้งนี้นะคะนกพงศกรก็ได้มีการโพสต์นะคะบน Facebook ว่าให้เท่ากับได้เสมอคอนเสิร์ตพี่ให้น้องเพื่อสร้างโดมอเนกประสงค์เพื่อการศึกษาของน้องๆโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนขอให้แฟนๆที่ซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตจงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับอันนี้เนี่ยนะคะก็คือทางนกพงศกรก็ได้มีการโพสต์นะคะเป็นการมอบนะคะเป็นเงินให้กับทางโรงเรียนนั่นเองนะคะในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนโดยยอดเนี่ยนะคะก็ได้ก็คือ 191,000 บาทนะคะตามที่เราได้เห็นจากโพสต์ของนกพงศกรนั่นเองนะคะก็ได้มีแฟนๆนะคะได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนั่นเองนะคะหลายๆคนก็ต่างบอกว่าสาธุขออนุโมทนาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุญนะคะที่ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยได้มีการร่วมกันทำกับแฟนๆนั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นโอกาสดีๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้แล้วเราเนี่ยนะคะก็ได้มาอัปเดตกันนะคะสำหรับแบบว่าเหมือนว่าจะเป็นชื่อให้กับได้นั่นเองนะคะก็เป็นการร่วมทำบุญต่างๆโดยการมีการจัดเป็นมินิคอนเสิร์ตจัดเป็นคอนเสิร์ตหมอลำประมาณนี้นะคะก็ถือได้ว่า แฟนๆเนี่ยได้ทั้งความสนุกสนาน แล้วก็เงินเนี่ยยังได้นำไปทำบุญด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆเลยก็ว่าได้ ยังไงก็รอติดตามกันนะคะสำหรับการทำบุญครั้งต่อๆไปของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็สามารถติดตามผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะไลฟ์ NY นะคะ หรือว่านอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีการเตรียมการนะคะสำหรับการเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคปี 3 ด้วยนั่นเองนะคะ ถือได้ว่าก็รอติดตามความยิ่งใหญ่ เพราะว่าก็ได้มีการอัปเดตถึงการซ้อมต่างๆด้วยนั่นเอง และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้เอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ